นี่เดินมาจากข้างนอก แล้วก็โดดขึ้นมานั่งเลย เดินมาจากนู่นแล้วก็โดดขึ้นมานั่งนี่ อาการเป็นยังไง อีหมาบ้านนู้นเศร้าเลย หมามันประทำเศร้าเลย เมื่อมันรู้อะ
ไม่เห็นก็ไปตักนะ
โอ้ย กินขนาดนี้ เดี๋ยวตักเพิ่มก่อน <laughs> ให้มันเยอะขนาดนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวค่อยตักเพิ่ม <laughs> บอกแล้ว คนติดตามไม่ถึง 1,000 ทีบอกเลย เดี๋ยวได้ตังค์เมื่อไหร่ เดี๋ยวซื้ออาหารแมวมาให้เลย รอไปก่อนนะหมอก เออ แกงพุงปลา แกงไตปลา กินให้อร่อยไปเลยพี่น้อง เออ เดี๋ยวมีตังค์นะ ถ้ากลับบ้านนะ มีงานแต่งงานศพจะไปกินให้คว่ำหม้อไปเลย คิดถึงแกงปักษ์ใต้บ้านเรา เออ รอรางวัลที่ 1 ไม่เข้าสักที เอาผักอะ ใส่จานมา ใส่ถ้วยกัน ก็หรอกวันนี้ <laughs> ไหนๆ ก็ตั้งใจเอามาแล้ว <laughs> เล่นกับแมวอยู่ ขนแมว เนาะ มองหน้าเลย แน่ แมวหลบกล้องด้วย เนี่ย ผักไอ้เนี่ย อยู่บ้านนอกพ่อชอบปลูกอะ ปลูกกอเดียวขึ้นเป็น 10 กออะ ดอกมันปลิวไป ผักชีฝรั่ง ป่ะ ผักกาดรั่งนี่หว่า เขาเรียก บ้านเรา ผักกาดรั่ง อ๋อ กินข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับ